มาเริ่คือสิ่งที่ดีกว่านายรถไวฟูรีเอลที่โดนรีเอลชัวร์แต่ว่ารีเอลหรือจะสู้สิ่งที่ดีกว่านายรถได้<ฮ>รีเอลอจะสู้สิ่งที่ดีกว่านายรถได้ไม่มีทางแล้วโอเคกูเริ่มล้างอีกแล้วฝาก

What the fuck? นี่เริ่้นだよ。ฮะเอาเลยเกริ๊บพีทขึ้นมือไม่ได้ไม่ใช่เหรอใช่ <laughs> มันหยิบเลกอลิกฟรีขึ้นมือไม่ได้นะน้องจบแล้วโทรเลยโนดูดรายบ์เช็คเอ่อโหเลยโผลงจาร์ดูกาดู โอเครโอทันโดโรโอ้ my god โอเคไปบังการด์ดนี่รีบ Let's go ไม่รีบドライブチェックไม่รีบเล่นค่อยค่อยเป็นค่อยค่อย,อยไป <laughs> อืมโอ้มันจะครบแล้ววันนั้นอะ ไม่ที่ักแล้วดีเอวโอ้โหไม่ฟอยด้วยโอ้ไม่ฟอยจบแล้วอืมไม่กดเทคด้วย<อ>ว What the fuck What ไว้โนกาโดดาเมจิช็คโอ้โหวันนี้ดวงสวยจังเลยครับวันนี้ดวงโคตรสวย <B ind. S 1> เพื่อไม่แค่เพื่อไม่ให้กูกาดหมนะื <B ind. S 1> ่นห้านะงั้นอือหือ

พลัสดาเมจเช็คโอ้โหเรียบร้อยจริงๆครับผมมือมือมันมีไว้เล่นอย่างเดียวเลยมันกาดไม่ได้ดคคริิตอลทย,ย,ย,ยากให้ถึงตากูวะไงสัตว์ <laughs> มืออับเบอาไว้เล่นอย่างเดียวเลยมันไม่ได้เอาอากาศ

โดนเท่าไหร่เอาคือเป็นเท่าตัวอ่าน่าจะเอาอันนี้ขึ้นมือเกดหนึ่งตัวต่อบูทป้าเลยจิลฮาร์สดูอินฟินิตไอดีมาร์คเกอร์เซ็ตโฮจิลฮาร์สดู スペシャルコール。Yep。スキルハッルスキル。Mmmmm。m i g h t ん t o i l パワープラス。あんまりかンいレット。んリオルコール。ディバイン。スキル発動。 ซีไวส์ที่รูห้าสุดโอ้อินฟินิตอายส์มาร์คเกอร์อ็อปเซ็ตพาวเวอร์พลัสเฮียร์ฮาวฮาวฮาวเอ๊ะฝั่งการ์ดเนี่ยทักคือสองครีพฮิวแน่นอน 発動だよードだイブチェックドラだブチェックールトリガーパワープラスパワープラス。ドライブチェックフガー,ー,ーフロントトリガーパワープラス。 リアガードにアタック。はは <laughs>。リアガードにアタック。はは。パワープラス。パワープラス。

Mm, okay, mm, okay, okay. Ah, not a long way. โอ้แล้วกดเทคเลยเปิดห้าคอหนึ่งเจอหมาเหรออือหอแบบว่าไม่ได้เพอร์โซน่าไลท์เราสบายน่ากลัวก็แค่แบนการ์ดคงจะโอเวอร์หรือเปล่าอจะโอเวอร์ไม่หนาอย่าเลย พักแล้วเดี๋ยวแม่งก็โอเวอร์ออกจริงกูชิบหายเลยนะเนะี่ยยับกาดกาดโอเคโอเคยเซฟกาแย่ God, yeah, ละแล้วมันมาโอเวอร์ตรงนี้แต่ว่าก็ชิวเพราะยังไงเขาก็ต้องโอเวอร์แวนเอาเรียลขึ้นมือ ก็คือค่าเท่ากันจะเ,เอาเรียกทีห้าเท่าไหร่สิบห้ายี่สิบแปดลบโอ้โอเคว่าคราวนี้มันขี้เดียวยับวันคริ หนึ่งร้อยร้านท่วนไม่ต้องถอนนะน้องดามิจเช็คโอเคโดโรจิกโซมาครบแล้วเพอร์โซนาไรด ตัวต่อมากันครบแล้วที่เหลือเราก็แค่เล่นให้ชนะแค่นั้นสกิลฮาร์สโดอินฟินิตไอซ์อมาเกลเซตโตเขาโอเวอร์ได้เราก็โอเวอร์ได้นี่ไงฮา่าฮ่าเขาโอเวอร์ได้กูก็โอเวอร์ได้เว้ย ไม่ได้มีแค่แกที่โอเวอร์ได้คนเดียวนะน้องฮ้มันไม่ได้มีแต่แกเกมนะ่ะมันได้ถูกกำหนดไว้แล้วฮ่าฮ่าแบทเดินดนะ่บาบังการด์ดนิยาตะคสกิลฮาร์สโดพาวเวอร์พลัส พาวเวอร์พลัสโอ้ยอยูมาจะมาเซฟอะไรนักหนาวะตัวไลฟ์ช็โอ้วาทริกเอืมไว้ทีี่ อาวร์แถวหน้าบกเมินแล้วก็ฟื้นฟูหนึน่งดามเจสไรแนวคริติคอลทริกาค,คริติคอลพลัสพาวเวอร์พลัสฮาฟู เขา PG ไปที่สองแล้วคนเชียร์อะไรมันจะมาถือ PG สี่ใบวะไม่มีทางที่เขาจะถือ PG สี่ใบหรอกนะชิมิสกิลฮ์สโด้พาวเวอร์พลัส 방가드니약아파 파워 플러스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  ว้าวโอ้มีลีเอลแต่ว่ามีใบแค่ใบเดียวมีแค่ใบเดียวน้องใช้ไม่ได้ใช้โบได้มันต้องใบสองใบกับใต้กองไหมเฮ้ยทิ้งมือหนึ่งใบเอาใบาโซนสองใบกับใต้กองสองใบชูกาดเออไม่ใช่ว่าจะรอดเสมอไปนะ ไม่ใช่ดาโกนิกนะแม่งเล่นเป็นดาโกนิกเลยเล่นเป็นดาโกนิกไปได้น้องชายไม่ถึงเล่นอย่างนั้นเราแงบพาวเวอร์พลัส 음. 방가드니 어택. 스킬 하스도. 파워 플러스. 파스 노가드대요. This is the end. No trigger. 오호이 마힐 네 위닝 타이 สุด 와이나 브로. ยื้อต่อไปได้อีกหนึ่งเทินนะจบเทินแล้วครับแต่เขาก็เสียเพอร์โซนาไล่ไปฟรีๆสบายกูละไม่ได้เพอร์โซนาไล่ not persona t h i s v e r y g o o d กูเล่นสีเขียวทีไรมีมทุกทีเลยแซ่โอ้เก็บนะย็บ รู้อยากบางโกโจทตรุอ่ะกูชนะเลยเว้ยมั่นใจแบบโกโจมั่นใจแบบโกโจฉันชนะแล้วมเชื่อว่าเลวิดัสจะชนะครับจี้เดียว เรเวนดั้จะชนะครับผมโอเวอร์ออกไปแล้วอีซี่นะบรูคลี่ออกมาแล้วหกใบสบายไงกอนวินเฮ้เฮ้บ่อย Anh yêu lắm, anh yêu lắm, anh make sure anh yêu card anh yêu anh yêu anh yêu lắm, anh โอ้พีจีสองใบตายอยู่ดีอีกใบหนึ่งต้องทิ้งมืออีกใบหนึ่งไม่ทิ้งมือจริงไอใบหนึ่งพีจีสองใบแต่ว่าต้องทิ้งมือทั้งคู่โอ้ oh, แปลว่าใช้ได้แล้วอันนี้ใช้เจาอไอใชอ้บิสออเดอร์แล้วก็ใช้รีเอลโอเคแต่ก็กันได้แค่2อทีพอดีกูตีห้ทีเพื่อน bầu chăng Chả Easy nằm bụng Chi chi u Ông Chi chi 노가드. 하하. 가드흐 장미. 오케이. 오케 いーな、ブロ r o <laughs> I win。俺のカチラ。<laughs> <laughs> นี่แหละคือสิ่งที่ดีกว่าไนโรดโดโด่เย่ไนโรดอะไรไรสาระรู้จักเลวิดัสหรือเปล่าหรือ power of เลวิดัสพาร์ทสอง